Vafler มันต้องกินฮ้อนๆแล้วมันจังสิแซ่บจ้า พี่วันละช่อง คืนนี้อย่าไปนอนละเมอเด้อ เจ้าอย่าไปดูดนมเมียเด้อ ข้อยสิบอกก่อน <laughs> ไปนอนละเมอ เมียบัดสิบอกว่า ไอ้ห่านี่วันนี้ทำไมมันเป็นแปลกๆ ทุกทีไม่เคยถามดูดนมกูทำไม <laughs> พี่เล่ยิ่งเขาเว้น หายง่วงเลยว่าซั่นว่า <laughs> อ๋อ พี่เล่ทำงานอยู่ใช่ไหม พรุ่งนี้ทำแบบนี้ไหม เด้อมาดามสุ พรุ่งนี้ทำแบบนี้อีกเด้อมาดามสุแม่นบ่ ให้เขียนแบบนี้แม่นบ่ นับหนุนติ นับหนุนติ ให้ขึ้นอีกติแม่นบ่ เดี๋ยวสิไปหาชุดโป๊โป๊กว่านี้ โป๊โป๊กว่านี้ ฮะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิใส่ได้คืออัญญาฮะ เฮ็ดจั่งใดฮะ อัญญา อัญญามันก็ตุ้ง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 ของเฮาต้องหนีบมันจั่งสิใส่แหม ถ้าบ่หนีบมันบ่ใส่แหม ฮะ ของอัญญาว่าซั่นน่ะ เต้นว่าซั่น เต้นกับตุงลุงตุงลุงตุงลุงอยู่ เฮ็ดจั่งใดคือมันจั่งสิได้คือเขา <laughs> เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิได้คือเขา ของเฮาได้จับฮ้อนเอาแหมพุ้นน่ะ โอ้ย เหลือตนซาดเจ้าของเด้ ห่ามึงเอ้ย เกิดมาซาดเดียวนี่ บ่ได้คือเขานี่ เสียดายเด้ <laughs> เจ้าสิมาย่ำทำไม ยายไพ เจ้าสิ <laughs> เอ้า ข้อยก็สิฮ้อน ข้อยก็สิฮ้อนให้มันยันๆ นี่ล่ะยาย มันยามข้อยเต้นมันก็สิได้ตุ้ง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 ขึ้นนำได้ไหม คือกลองเลยเดี๋ยวไม่รอด เอาคุณหมอ เป็นอีหยังล่ะนั่นน่ะ คุณหมอสิตายกับวันนี้ล่ะ แม่เอสแอล มื้อใดเฮาสิได้พ้อกันแม่เอสแอล ยายไพกล้า กล้าแบบมาดามสุบ่ ฉันว่า โอ้ย อันเล่ อุ้ยเล่ อย่าเด้อ อย่าเด้อ เดี๋ยวยายไพลาวขึ้นมาแล้วข้อยสิตก ข้อยสิตกอันดับ พี่หมอเตรียมผ้าเช็ดเลือดกำเดา ว่ามา ว่ามา ว่า ไอ้เล่ ข้อยบ่เฮ็ดดอกจั่งซี้ ว่าซั่นว่า ไอ้เล่ ยายไพลาวบ่เฮ็ดดอกจั่งซี้ ลาวทาหน้าหิมะ ลาวสิใส่ชุดบิกินี่ เออ ลงไปอาบหิมะ คือจั่งอันอิหยังก็เขาเอิ้น อันอะไรนั่น นางเงือกไหม นางเงือกเล่นทะเล แต่เงือกสวีเดนเล่นหิมะ เออ <laughs> เชยเชยเชย ว่าซั่นว่า เบ้ย นี่ เก่งจริงหรือเปล่า ออกมาส่ายคือข่อยเบิ่งกันนะ มันมีสายบ่ยายไพ <laughs> เห็นอยู่ยายไพใส่ชุดวิ่งว่าซั่นว่า เอา <laughs> ข่อยบ่เฮ็ดดอกจั่งซี้ เจ้ย ตาข่อยจะเป็นกุ้งยิงว่าซั่น ป้าวัน กลัวทำไมตาเป็นกุ้งยิง เอามาเป็นผัวยายเลยเหรอ เอาตาเป็นผัวยายเลยไม่ดีกว่าติ ฮะ ป้าวัน เออ กลัวทำไมเป็นกุ้งยิง เออ ไปเป็นผัวยายเลยดีกว่าตาน่ะ กล้าบ่ยายไพเบย เล่ท่า ท่าแล้วท่าอีกเนี่ย อย่าจือ พี่วันละช่อง ทำไมไม่บอกมั่งล่ะ ได้แต่หัวเราะมาน่ะนะ ฮะ คิดถึง คิดฮอด คิดฮอดหลาย คิดฮอดใจสิขาด บังคับฮอดให้พี่เขาไปเอิ้นเขาออกมา มันยามเขาออกมาแล้วมิดอิ่มซิมอยู่ เอ้ย มือจกดาก โอ้ย มือจกปากไว้อยู่ บัดนี้คนแหมแบบแต่อยากหัวเนาะ เฮ้ย เก่งไม่จริง คมนอกฝัก แม่นบ่ คมในฝักมันก็บ่ได้แหละเนาะ มันก็ต้องซัก ซักซะก่อนแม่นบ่ป้าวัน ซัก ซักซะก่อนแม่นบ่ ซักออกมาจากฝักซะก่อนมันจั่งสิได้แม่นบ่ป้าวัน พ่อใหญ่บุญเกิด เจ้าคือมาช้าแท้